Who you calling, baby?
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเซนอีกครั้งนะคะ กับช่องโปร Ford by Nanny นะคะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งนะคะ หก ปีซ้อนเลยค่ะหนึ่งผลงานนะคะ ก่อนที่แนนจะส่งมอบรถคันนี้พรุ่งนี้นั่นเองนะคะตัวชุดงาน Wide Body หน้า Hamer นะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นรุ่น XLT นะคะ ราคาจำหน่ายที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็จะมีตัว Next Gen ที่ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Next Gen ชุดแต่งต่างๆ Wide Body ก็ออกมาแล้วเช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็นผลงานก่อนส่งมอบนะคะ เดี๋ยวแนนพาไปชมนะคะ ว่าคันนี้แต่งแล้วออกมาหล่อเท่แค่ไหนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ Ford Ranger XLT นะคะ เกียร์ออโต้ ราคาจำหน่ายที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ ก็เอามาตกแต่งในส่วนของการทำชุด Wide Body นะคะ ก็เริ่มต้นจากตัวด้านบนนะคะ ก็เป็นติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของสกู๊ปด้านบนนะคะ ตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงเตี้ยทรงฟิตนั่นเองนะคะ เป็นการทำสีนะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ two-tone แล้วนะคะ เป็นแบบสามสีเลยนะคะ ก็จะเล่นมิติให้กับตัวสกู๊ปนะคะ ก็ตัดขอบด้านข้างด้วยสีแดงนะคะ สีแดงแบบเป็นสีแดงเงาด้วยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยดำด้านและก็สีตัวดำตัวรถนะคะ เพิ่มความโดดเด่นนะคะ ตัวโลโก้ปกติแล้วจะเป็นตัวแรดนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นตัวม้านั่นเองนะคะ ลูกค้าอยากได้ม้านั้นก็จัดให้เลยค่ะ เป็นม้าสีแดงแบบนี้เท่ๆเลยนะคะ พร้อมกับอะคริลิกด้านบนนะคะ Ranger นะคะ อันนี้ทำสีนะคะ ปกติแล้วในส่วนของอะคริลิกจะเป็นสีโครเมียม เราลูกค้าอยากได้สีแดงนั้นก็จัดให้ค่ะ สีแดงแบบนี้เท่ๆนะคะ มองมาแต่ไกลชัดเจนค่ะ คันนี้หล่อมากๆเลยนะคะ ตัวกระจังนะคะ ตัวนี้เป็นกระจังทรง Raptor นะคะ มาพร้อมกับฟอนต์ FORD นะคะ ตัวนี้เป็นการทำสีแบบสามมิตินะคะ ก็จะเดินขอบด้วยสีแดงนะคะ ในส่วนของตัวอักษรนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าจะมีเป็นเหมือนเกล็ดทรายนะคะ ก็จะเงาเงาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็เล่นมิติให้กับตัวฟอนต์ FORD นะคะ มาพร้อมกับไฟ sport bar แบบนี้นะคะ เต็มเต็มบาร์แบบนี้เลยสีขาวเท่ๆเลยนะคะ อันนี้ลูกค้า request มาแนนจัดให้แบบนี้เลยนะคะ ชุดกันชนด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นชุดกันชนแบบ wide body เป็นงาน Hamer นะคะ เป็นชุดกันชนเหล็ก Hamer นะคะ มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์นะคะสองดวงแบบนี้เลยนะคะ เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ห่วงลากจูงตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นสีแดง Hamer แบบนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์ชัดเจนนะคะ Hamer นะคะ ส่วนของตัวแผ่นป้ายทะเบียนก็สามารถปรับองศาได้ขึ้นอยู่กับการใช้งานหรือเวลาลูกค้าลุยนะคะ หรือว่าลูกค้าจะเพิ่ม winch ในส่วนของการลากก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้ในส่วนของตัวช่องช่องตรงนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวรถนะคะ ก็ติดแข้งด้านล่างเป็นแข้งของ Hamer นะคะนี่ก็กันหินดีดใส่หรือกระแทกนะคะ เวลาลูกค้าลุยนะคะ อันนี้ก็งาน Hamer ชัดเจนสีแดงเลยนะคะ แล้วก็จะมีช่องนะคะในส่วนของห่วงนะคะ ลูกค้าสามารถยึดในส่วนของการลากจูงได้ด้วยนะคะ ด้านหน้าหล่อเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะคะ ก็คือ customize ก็คือแนะนำโคมเดิมนะคะ ไป customize ก็คือเพิ่มครีบฉลาม สาม ครีบตรงนี้เข้ามานะคะ เวลาลูกค้า on ไฟโชว์นะคะ ก็จะขึ้น step เป็นสีขาว หรือว่าเราเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟฉุกเฉินนะคะ ก็จะวิ่งเป็น dynamic สะบัดไปนะคะ แล้วก็พร้อมกับไฟเพิ่มไฟ daytime running นะคะ เวลา on ไฟ daytime running ก็จะโชว์เป็นสีขาวแบบนี้เลยเท่ๆนะคะ หรือเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะวิ่งสะบัดขึ้นนะคะ เป็น dynamic ขึ้นมานะคะ เพิ่มวงแหวนสี่เหลี่ยมเข้ามาค่ะ พร้อมกับลูกแก้วด้านในเป็นสีแดงนะคะ เท่ๆเลยนะคะ ส่วนของชิ้นงานนะคะ แก้มข้างเราก็ขึ้นรูปชิ้นงานใหม่นะคะ ก็ทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นงาน wide body นะคะ จะเห็นได้ว่ามีความกว้างของตัวรถเพิ่มขึ้นมานะคะ มาพร้อมกับด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นครีบฉลามสองครีบแบบนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์ในส่วนของการทำ wide body ของรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของ Next Gen ชุด wide body ก็ออกมาแล้วนะคะแนนก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ ลูกค้าสามารถติดตามได้ที่ช่องของแนนนะคะซุ้มล้อนะคะนี่เป็นซุ้มล้อทรง Raptor นะคะ เป็นชิ้นงาน wide body นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นโป่งแบบนี้นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้รับกับตัวล้อแม็กนะคะ จากเดิมที่เป็นไซส์ สิบแปด นะคะ เราก็อัปเกรดใหม่นะคะคันนี้ล้อแม็กนะคะ อันนี้แนนก็อัปเกรดใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นะคะ ออฟเซ็ตลบ สี่สิบสี่ นะคะ ก็มือแนนนะคะ เข้าไปได้ทั้งมือเลยนะคะ พร้อมกับสติกเกอร์ออฟโรดอย่างนี้เลยนะคะ เป็น Oasis Off Road นะคะอันนี้ก็คือเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ก็เพิ่มความเก๋ไก๋ให้กับตัวล้อแม็กนะคะ ก็ดูโหดๆขึ้นนะคะ มาพร้อมกับลายนะคะ เป็นการกลึง milling นะคะ สีเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็ดุมหมุดตรงกลางนูนขึ้นมานะคะ เท่มากๆเลยนะคะ ส่วนตัวยางนะคะ ตัวนี้เป็นยาง เอ็ม ที นะคะ ไซส์ สามสิบห้า นะคะ ก็ดอกโหดๆแบบนี้นะคะ พร้อมลุยไปกับลูกค้าได้เลยนะคะ ตัวนี้ดูเท่มากๆเลยนะคะ ตัวยาง ใหญ่มากๆเลยนะคะ ออฟโหดมากๆนะคะ ส่วนปีกนกด้านในนะคะ ก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ ตัวนี้แนนเปลี่ยนใหม่เป็นปีกนกของต้นกล้านะคะ อันนี้ก็เพิ่มในส่วนของการปรับองศาเลี้ยวนะคะ แล้วก็ตัวโช้คคันนี้นะคะ อัปเกรดนะคะ เป็นโช้คของ Profender Monotube นะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ หล่อมากๆเลยใช่ไหมคะ ด้านหน้าด้านข้างนะคะ ดูเท่มากๆเลยนะคะ มองมาแต่ไกลนะคะ คันนี้ชัดเจนค่ะ ในส่วนของลายสติกเกอร์นะคะ ลายสติกเกอร์เท่ๆแบบนี้นะคะ ลูกค้า request มานะคะ ออกแบบพร้อมกับลูกค้านะคะ ก็จัดให้แบบนี้เลยนะคะสองฝั่งจะลายไม่เหมือนกันนะคะ ลูกค้าสังเกตได้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นม้าสีขาวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ บันไดค่ะ เปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นชายบันไดลามิเนตนะคะ เวลาลูกค้าเปิดประตูนะคะ ก็จะมีไฟส่องให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นการปรับเปลี่ยนของชายบันไดใหม่นะคะ ด้านบนนะคะจากเดิมใส่ราวหลังคา ลูกค้าอยากได้แบบใส่ของได้ก็เพิ่มเติมค่ะ เป็น rack ของ Hamer นะคะ ตัว rack ก็สามารถบรรทุกได้จริงนะคะ อันนี้ก็ยึดกับตัวหลังคาด้วยนะคะ ตัวนี้เป็น rack ของ Hamer นะคะ แล้วก็ตัวไฟสปอตไลท์ด้านบนนะคะ สามารถเปิด on ได้ด้วยนะคะ ก็จะมีสวิตช์แล้วก็มีรีโมทควบคุมในส่วนของการเปิดไฟให้ด้วยนะคะ จะเปิดหรือจะปิดนะคะ เวลาลูกค้าลุยนะคะ เข้าป่านะคะ หรือการเดินทางนะคะ หรือในที่มืดนะคะ ก็สามารถเปิดไฟได้ด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ปรับเปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี แบบนี้นะคะ เวลาเราไม่ on นะคะ ก็จะโชว์เป็นโคม smoke สีดำนะคะ หรือเวลาลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟฉุกเฉินนะคะ ก็จะวิ่งเป็น dynamic สะบัดมาเป็น ห้า เส้นแบบนี้เท่ๆเลยนะคะ เพิ่มเติมนะคะนี่คือเบ้ากันรอยนะคะ อันนี้ก็จะติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ กันรอยเล็บนะคะ ทั้ง สี่ บานเลยนะคะ ของชิ้นงาน wide body นะคะ เราก็จะเริ่มจากกระบะด้านท้ายนะคะ ไปจนถึงด้านหลังนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะ จะมีช่องว่างที่ตีโป่งเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะคะ พร้อมกับซุ้มล้อทรงแรปเตอร์แบบนี้นะคะ เท่ๆแบบนี้นะคะ เพิ่มเติมด้านหลังนะคะ เราเพิ่มความแข็งแกร่งเข้าไปนะคะ ก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็น roll bar Hagen นั่นเองนะคะ พร้อม rack บรรทุกสัมภาระด้านหลังนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ สาม และไฟสปอตไลท์ด้านหลังด้วยนะคะ ตัว rack นะคะจะเป็นสี powder coat นะคะ แล้วก็มีลูกเล่นนะคะ ก็จะเป็นสีแดงตัดด้วยสีแดงแบบนี้นะคะ ดูเท่มากๆเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ สาม ติดนะคะ เวลาเราถอยเบรกนะคะ หรือเวลาลูกค้าเหยียบเปิดสปอตไลท์ด้านหลังก็จะโชว์ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะคะ จะมีไฟสปอตไลท์อีก สอง ดวง rack ด้านบนบรรทุกของได้จริงนะคะอันไฟท้ายค่ะ อัปเกรดใหม่นะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้เนี่ยเลือกลูกโคมแบบ Next Gen นั่นเองนะคะ เป็นทรงนาฬิกาทรายนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวโคม Next Gen นะคะ เขาจะมีด้านท้ายและด้านข้างตรงนี้ด้วยนะคะ เวลาลูกค้าจอดในที่มืดนะคะ หรือติดตามแยกต่างๆนะคะ ก็จะมีไฟด้านข้างตรงนี้ด้วยก็เพิ่มความชัดเจนนะคะ แล้วก็มองเห็นได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยให้ด้วยนะคะ ก็เพิ่มเติมในส่วนของกาบฝาท้ายนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับฟอนต์ FORD นะคะ ก็เล่นงานเป็น สาม มิตินะคะ ก็นูนขึ้นมาพร้อมตัดขอบสีแดงนะคะ เป็นแดงเงาแบบนี้เท่ๆเลยนะคะ อันนี้เป็นกาบฝาท้ายที่ติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัวโลโก้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ที่เราติดตั้งกล้องเข้าไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้องถอยหลังนะคะ ฝังเข้ามาที่เป็นตัวโลโก้ตรงนี้ด้วยนะคะกันชนท้ายอัปเกรดใหม่ค่ะ ตัวกันชนท้ายเหล็กเท่ๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ด้านหลังและห่วงสีแดงนะคะ แล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ XLT นะคะ มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุด นั้นก็ได้ย้ายเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดมาติดตั้งเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งจุดนะคะ คันนี้เป็นไฮไลท์ของเขานะคะ ก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่นั่นก็คือตัวท่อนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ ตัวท่อนะคะเป็นท่อของ JTC นะคะปลายไดสี่นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบพักการสามท่อนนะคะ ก็คือเปลี่ยนทั้งเส้นทั้งระบบนะคะ ก็เพิ่มในส่วนของการเหยียบนะคะ แล้วก็เสียงค่ะปี๊ดป๊าดขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะคันนี้ของโช้คด้านหลังนะคะนั่นก็เปลี่ยนทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ ยก สาม นิ้วนะคะ ก็คือตัวรถจะสูงขึ้น สาม นิ้วนะคะ ส่วนภายในนะคะคันนี้ก็ปรับเปลี่ยนนะคะจากจอซิงค์นะคะเราเปลี่ยนเป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะคะ อันนี้ก็ปรับเปลี่ยนมาพร้อมกับตัวมีกล้องด้านหลังนะคะ ที่เป็นกล้องฝังโลโก้ และกล้องบันทึกด้านหน้าให้ด้วยนะคะ จะเป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเซลล์แนนได้เลยนะคะ จะทิ้งเบอร์และ ไลน์ ไอ ดี ไว้ที่ด้านบนนี้นะคะ เบอร์ของแนนนะคะ ศูนย์เก้าแปด ค่ะ สี่หกสี่ สองสามหกสี่ นะคะ ไลน์ ไอ ดี นะคะจะเป็น E A R L underscore N A N เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ค่ะ ก่อนจบคลิปเนี่ยจะทิ้ง คิว อาร์ code ไว้ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเซฟแล้วก็สแกน คิว อาร์ code หาทักหาเซลล์แนนได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ในส่วนของการซื้อขายทุกรุ่นนะคะ แคมเปญต่างๆนะคะ หรือการตกแต่งนะคะ ทักเข้ามาสอบถามเซลล์แนนได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ แล้วก็ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แนนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในส่วนของการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้แนนขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมีอะไรอัปเดตนะคะ ในส่วนของการตกแต่งมาให้ได้รับชมแน่นอนค่ะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
Who you calling baby, baby?